สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะจากกรณีดราม่าประเด็นร้อนแรงที่สังคมเนี่ยจับตามองอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ซึ่งนางสาวพิมรดาพรเบญจวัฒนพัฒน์หรือว่าคุณพิมรี่พายที่เป็นแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะได้มีการเข้าแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่แอบอ้างเป็นแพทย์เสริมความงามที่มาสมัครงานที่คลินิก East Q Clinic นะคะ โดยมีการนำหลักฐานจากแพทยสภา แล้วก็สำเนาบัตรประชาชน ซึ่งเป็นชื่อของแพทย์ตัวจริงเนี่ยมาแอบอ้าง พอหลังจากทราบเรื่องค่ะ ก็ได้มีการให้ลูกน้องนะคะรื้อประวัติหมอทั้งหมดในคลินิก แล้วก็พบว่าหมอปลอมคนนั้นเนี่ยปลอมตัวมาจริงๆค่ะ ซึ่งไม่ได้เป็นหมอจริงๆแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ ถึงกับร้องไห้ออกมากลางไลฟ์สดเลยนะคะ ก่อนที่จะบอกว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก ตัวเองนี่แหละจะปิดคลินิกเพื่อเป็นการรับผิดชอบ แล้วก็รับรองกับลูกค้าเลยค่ะ บอกว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องเก่ามันก็ยังไม่จบดีนะคะ เรื่องใหม่เนี่ยก็ได้เรียกว่าเข้ามาอีกแล้วค่ะ เมื่อทางเพจ ดราม่า Addict เนี่ยมีการออกมาโพสต์ข้อความระบุค่ะว่า เอาใหม่เอาใหม่ แอดมินมันบ่นมาว่าลง คิว อาร์ Code ไลน์กลุ่ม ทัวร์ลงเยอะ จนตอบไม่ทัน คือตอนนี้กลุ่มลูกค้าพิมรี่พายฝากมาว่าเขามีปัญหาสั่งของ แล้วก็ยังไม่ได้สินค้านานมาก แล้วพอไปตามสินค้าเนี่ยกับทางทีมงานของพรพก็ยังไม่มีความคืบหน้า แถมมีคนเจอปัญหาเดียวกันเป็นพันๆคน แล้วก็มีการวงเล็บนะคะ บอกว่าบางคนเนี่ยเจอปัญหาเปิดมาสินค้าหมดอายุด้วย คุณผู้ชมค่ะ เลยฝากจ่ามาลงถึงเพจพรพให้มาดูปัญหานี้หน่อยปลอันนี้แนะนำส่วนตัว เห็นพรพมีปัญหานี้หลายหนแล้ว แนะนำงดรับออเดอร์ใหม่ แล้วเคลียร์ออเดอร์เก่าให้หมด จากนั้นทำระบบหลังบ้านให้มีประสิทธิภาพ เป็นแบบระบบระเบียบดีไหมครับปลสอง ไลน์กลุ่มลูกค้าที่รอของโกลาหลอิบอายเลยปลสาม อ่าขอเอา คิว อาร์ ไลน์กลุ่มออกก่อน ใครยังไม่มีช่องทางติดต่อ ลองบ่นๆในนี้ก่อนก็ได้ ก็คือเหมือนเปิดโอกาสให้บ่นในเพจนี้นะคะ เขาบอกอีกนะคะ บอกว่าบางคนเนี่ยมีการเข้ามาร้องเรียนบอกว่าสวัสดีค่ะจ่า เราอยากให้จ่าเนี่ยช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หน่อยค่ะ เรื่องเพจพิมรี่พายขายทุกอย่าง มีลูกค้าหลายพันคนที่ไม่ได้รับสินค้า หลังจากที่สั่งของไปนะคะ ตอนนี้รวมตัวกันอยู่ในกลุ่มไลน์ผู้เสียหาย แล้วก็มีแอดมินบริษัทอยู่ในกลุ่มด้วยค่ะ บางคนไม่ได้ของตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน แต่ว่าพรพไม่เคยมารับรู้ปัญหา ไลฟ์ขายอย่างต่อเนื่องไม่พัก ไม่ส่งของ ไม่หนี ไม่คืนเงิน ไม่สนใจใยดีอะไรเลยค่ะ แอดมินเลื่อนส่งของแล้วเลื่อนส่งของอีก สินค้าที่รับบางคนเนี่ยเป็นชุดนอนหมดเลย สี่สิบหก รายการ แล้วอ้างว่ารหัสผิด บางคนบอกว่า รอเคอรี่เข้าไปรับของคืนให้เวลามากสุด สอง เดือนเลยค่ะ กว่าแต่ละออเดอร์จะถูกต้อง หลายคนเนี่ยไปเม้นในไลฟ์สดพรพที่ขายของแต่นางปล่อยเบอร์ ไม่อ่านไม่สนใจขายของอย่างเดียว รบกวนจ่าเป็นกระบอกเสียงให้พวกเราด้วยนะคะ พวกเราเสียงดังไม่พอจริงๆ ตอนนี้ก็คือหลายคนเนี่ยช่วยกันไปแจ้งเพจของคุณหนุ่มด้วยค่ะ แล้วก็ไม่อยากได้ของแล้วตอนนี้อยากได้เงินคืน เพราะแอดมินแจ้งว่า ไม่ได้ของตามที่กำหนดเนี่ยจะคืนเงินแต่สุดท้ายก็ไม่ได้คืนเงินค่ะหลายคนเนี่ยรอจนเป็นบ้ารอรอจนเรียกได้ว่าจะเป็นประสาทแล้วนะคะทางนี้ค่ะก็มีคอมเมนต์บางส่วนนะคุณผู้ชมค่ะเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเกี่ยวกับเรื่องราวนี้นะคะบ้างบอกว่าโอ้โหสั่งของไปตั้งแต่วันที่ห้ายังไม่ได้ของเลยแต่ว่าบางคนเนี่ยได้แค่กล่องสุ่ม ในราคา หนึ่งหมื่น บาทมีเครื่องสำอางผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด เยอะมากแล้วบางคนก็มีการออกมาโวยวายนะบอกว่าโอ้โหตายแล้วเอาเนี้ย มันซื้อมาเยอะขนาดนี้แล้วมันหมดอายุด้วยแล้วจะใช้ต่อยังไงอะไรอย่างนี้นะคะบางคนบอกนะคะบอกว่าสั่งไปตั้งแต่วันที่ห้าเดือนสิบสองแล้วว่ายังไม่ได้ของเลยจ้านึกว่าสั่ง pre-order สิบห้าวันผ่านไปเงียบกริบแชทก็ไม่ตอบบางคนก็บอกโอ้โหของถูกมากจริงอ่ะขายดีจริงคนก็ซื้อเยอะรอนานกว่าร้านอื่นๆได้รวมเหมือนว่ารวมๆกันได้ก็ได้ทุกชิ้นนะคะแต่ว่านานจริงค่ะพรพคงจะออกมาชี้แจงอยู่นะคะทำไมช้าตอนนี้ก็รอฟังกันอยู่ค่ะบางคนก็บอกนะคะบอกว่ายังไม่ได้เหมือนกันเลยรอบโอนวันที่ห้าที่หกหรือว่ายังไงนี่แหละบอกได้ของไม่เกินวันที่ยี่สิบเคยเอฟครั้งหนึ่งมานานมากแล้วก็ได้ของช้ามากตามอยู่นานนี่กลับแบบนี่คิดว่ากลับมาเอฟเพราะว่ามันคงจะมีการปรับปรุงระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็เหมือนเดิมระบบเหมือนเดิมคราวนี้คือนานจริงๆค่ะ บางคนก็บอกว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือฉันเองแหละรอของเช่นกันปกติไม่เคยรอนานขนาดนี้เลขพัสดุก็ไม่แจ้งเงียบมากก็ยังคงต้องรอต่อไปคุณผู้ชมคะเรื่องราวนี้เนี่ยมันคงจะแดงขึ้นมาอีกเรื่องนึงนะคะอย่างไรก็ตามค่ะก็คงจะต้องรอทางคุณพิมรี่พายเข้ามาชี้แจงนะคะว่าเรื่องนี้จะเกิดอะไรขึ้นและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม